สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการดูดวงประจำเดือนมีนาคม ปี 2564 ค่ะ เราก็จะเป็นการดูให้ประจำวันเกิดนะคะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมายด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยนะคะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ ว่าในเดือนมีนาคมนี้ คุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาววันอาทิตย์คะในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่คนวันอาทิตย์มักจะมีการตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้น หลากหลายด้านมากเลยนะ บางคนต้องตัดสินใจต้องเลือกนะคะคือบางทีเนี่ยก็อาจจะเกิดความเครียดเกิดความกังวลใจในเดือนนี้ได้หลากหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องความรัก เรื่องครอบครัวก็ตามแต่นะคะ และพอมันมีหลายเรื่องหลายราวเข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกไปส่งผลทำให้อารมณ์ของคนวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยค่อนข้างแกว่ง ค่อนข้างสวิง มีความหงุดหงิดใจเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงแบบนี้ค่ะ หลีกเลี่ยงการเจอคนที่มีความคิดเป็นลบที่มีทัศนคติไม่ค่อยดี เราอย่าเพิ่งเจอคนแบบนี้ ให้พยายามคุยหรือว่าพูดคุยกับคนที่เขามีทัศนคติที่เป็นบวก มองโลกในแง่ดีแบบนี้จะดีกว่านะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะ นั่นก็คือในเรือนกัมมะค่ะกัมมะก็จะพูดถึงการกระทำกัมมะพูดถึงการงานค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยอย่างที่สมัยบอกไป มันเป็นเหมือนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ มันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่คุณจะต้องคิด คุณจะต้องเลือก คุณจะต้องตัดสินใจค่ะ และในเดือนนี้ถ้าเกิดว่าคนวันอาทิตย์ท่านใดที่มีความคิดอยากจะริเริ่มต้นทำธุรกิจ อยากจะลงทุน อยากจะต่อยอดนะคะ หรือบางคนเป็นพนักงานประจำก็อยากจะออกจากงานมาเริ่มธุรกิจเล็กๆ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ถึงขั้นออกจากงานหรอก ทำงานประจำควบคู่กันไปด้วย แต่อยากจะเริ่มทำอะไรที่เป็นกิจการเล็กๆ ขายของออนไลน์ หรือเป็นธุรกิจออฟไลน์เล็กๆ ควบคู่กันไปกับงานประจำด้วยตรงนี้เนี่ย คือมันเหมือนกับว่ามันมีจังหวะที่จะต้องคิด มีจังหวะที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจอยู่นั่นเองค่ะ และสิ่งที่คุณเลือกหรือคิดนั้นน่ะ คุณก็ครุ่นคิดมา เขาเรียกว่าอะไรคิดมาอยู่สักพักใหญ่แล้วประมาณนั้นนะคะต้องบอกเลยนะว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างจะมีเกณฑ์การวางแผนที่ดีมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเครียดเนี่ยให้พยายามปรึกษาคนรักคู่รักปรึกษาคนในครอบครัวและที่สำคัญจะต้องดูเงินในกระเป๋าตัวเองด้วยว่าพร้อมที่จะลงทุนพร้อมที่จะต่อยอดพร้อมที่จะริเริ่มต้นทำอะไรสิ่งใหม่ๆกันด้วยหรือเปล่านะคะอันนี้สมัยขอฝากเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะเป็นการสอนเพิ่มสักนิดนึงขออนุญาตสอนสักนิดนึงนะคนวันอาทิตย์นะการที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือการที่เรากำลังจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็ตามเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นเรื่องที่ดีและเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะเริ่มเรียนรู้ควรจะเริ่มทำแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเริ่มทำได้ค่ะเราต้องมาดูที่ศักยภาพของเราข้อหนึ่งเลยต้องดูพื้นฐานก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยหรือสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนไปถ้าเกิดมันไม่สำเร็จถ้าเกิดมันไม่รอดถ้าเกิดมันเจ๊งขึ้นมาคุณจะรับความเสี่ยงตรงนี้ได้หรือไม่นะคะตรงนี้คุณโอเคไหมกับเงินที่คุณลงทุนไปแล้วถ้ามันไม่มีอะไรกลับมาไม่ได้กำไรไม่มีผลตอบแทนกลับมาขาดทุน 100% คุณรับได้ไหมถ้ารับได้ตรงนี้เริ่มทำได้เลยนะคะข้อ2เงินที่คุณจะนำมาลงทุนนำมาต่อยอดนำมาเปิดกิจการนำมาเปิดธุรกิจใหม่ของตัวเองเนี่ยควรจะเป็นเงินของตัวคุณเองที่ไม่ได้มาจากการกู้หนี้ยืมสินใครมันจะได้ไม่เกิดความเครียดค่ะเราจะได้ทำอะไรอย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยอยากจะให้วางแผนเรื่องการเงินให้ดีเลยนะเพราะยังไงในเดือนมีนาคมนี้แนวโน้มของค่าใช้จ่ายสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวค่ะขอเสริมในเรื่องของงานอีกสักนิดหนึ่งนะคะงานสำหรับชาววันอาทิตย์เนี่ยนอกจากจะมีความคิดอยากจะริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอยากจะลงทุนอยากจะต่อยอดแล้วนะคะก็มีเกณฑ์ที่คุณเนี่ย จะได้ย้ายงานจะได้เปลี่ยนแผนกเปลี่ยนตำแหน่งหรือบางคนนะคะที่เป็นคนว่างงานอยู่ในขณะนี้มีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของการสัมภาษณ์มีโอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามาอาจจะมี connection เพื่อนเก่าหรือคนที่เคยรู้จักมาแนะนำงานแนะนำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณนะคะเกณฑ์การโยกย้ายมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้เช่นเดียวกันค่ะอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มีการโยกย้ายในช่วงนี้ทำงานประจำทำงานเดิมของคุณอยู่นั่นแหละก็อาจจะมีเรื่องของความหงุดหงิดใจเข้ามาค่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจรจาการดีลงานต่างๆไม่เป็นไปตามที่ตกลงไว้ งานถูกเลื่อนนะคะงานเกิดการชะลอตัวลงประมาณนี้นะทำให้คุณรู้สึกเหม่อถึงความเครียดหรือว่ามีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาบ้างค่ะเพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้สมัยขอย้ำอีกทีนึงนะถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์รู้สึกเครียดอย่าพยายามพูดคุยกับคนที่เขามีทัศนคติที่เป็นลบให้หาคุยกับคนที่เขามีความคิดเป็นบวกมองโลกในแง่ดีแบบนี้จะดีกว่าและช่วยคุณได้มากเลยนะคะต่อมาเรามาดูที่เรื่องการเงินกันบ้างค่ะ นอกจากเงินเดือนที่คุณจะได้รับทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่คนวันอาทิตย์จะมีรายได้จากทางอื่นๆเข้ามาด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค โชคลาภอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ หรืออาจจะได้เงินจากการใช้หนี้ใช้สิน ใครที่เคยยืมเงินคุณไปแล้วคิดว่าโอ้เขาคงยังไม่มาจ่ายเร็วๆนี้แน่นอน กลับกลายเป็นว่าเขาเอามาจ่ายเอามาคืนคุณค่ะ อาจจะคืนบางส่วนก็ตามแต่ก็มีเกณฑ์ดีในเรื่องของรายรับเข้ามา และนอกจากนั้นคนวันอาทิตย์ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินปันผล ได้รับเงินจากการเคลมประกันต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าในเดือนนี้เนี่ยการเงินในส่วนที่เป็นรายรับเนี่ยยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ก้อนโตอะไร แต่มันพอที่จะทำให้คุณหมุนเวียนได้ทั้งเดือนนั่นเองค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยคือรายจ่ายนั่นเองนะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์อย่างที่สมัยบอกไปว่าใครจะลงทุนใครจะต่อยอดต้องวางแผนการเงินให้ดี เพราะแนวโน้มของค่าใช้จ่ายในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยค่อนข้างมากเช่นเดียวกันค่ะ มันมีความแกว่งๆอยู่นะในเรื่องของการเงินนะคะ บางทีเป็นรายจ่ายที่คุณได้วางแผนไว้อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องจ่ายเงินส่วนนี้ แต่พอถึงระยะเวลาที่จ่ายมันปรากฏว่ามีเงินส่วนอื่นที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ไม่ว่าจะเป็นค่าปรับ ค่าดำเนินการต่างๆ อะไรที่มันเพิ่มขึ้นมา โดยที่คนวันอาทิตย์ไม่ทราบมาก่อนนะคะ มันเหมือนเป็นค่าใช้จ่ายเซอร์ไพรส์ขึ้นมานั่นเองค่ะ รวมถึงในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหาหลายเรื่อง ของเสียของซ่อม maintenance รถซ่อมบ้านนะคะ หรืออาจจะหมดเงินไปกับคนรักคู่รักด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็อยากจะเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าคนวันอาทิตย์ขอให้วางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะคะ ต่อมาเรามาดูที่เรือนอริกันบ้างค่ะ อริเนี่ยก็จะพูดถึงอุปสรรค พูดถึงปัญหา พูดถึงความขัดแย้งต่างๆนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้อยากจะบอกเลยค่ะว่าคนเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อาจจะมีคนที่ไม่ค่อยพอใจคุณมาคอยขัดแข้งขัดขา มีคนมาขัดแย้ง มีคนมาเป็นอุปสรรคนะคะทำให้งานของคุณมันล่าช้า หรือทำให้งานมันเกิดความผิดพลาดต่างๆ อยากจะให้คนวันอาทิตย์เนี่ยต้องพยายามบริหารจัดการงานของตัวเองให้ดีทำอะไรให้รอบคอบ คิดหน้าคิดหลังให้เรียบร้อยนะคะ หรืออาจจะมีคนมาทำให้คุณลำบากใจ อาจจะมีคนมาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ และนอกเหนือจากเรื่องของการงานแล้ว คนวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับบุคคลในครอบครัว หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ และถ้าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว คนวันอาทิตย์คุณจะสามารถหาทางออกได้ โดยการพยายามปรึกษาผู้ใหญ่ ปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าคุณค่ะ ตรงนี้อยากจะให้ลองขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่เหล่านี้ดูนะคะ บางทีคุณอาจจะหาทางออกได้โดยที่คุณนึกไม่ถึงเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอพูดถึงเรือนมรณะต่อเลยนะคะ มรณะเนี่ยก็จะพูดถึงหลายประเด็นด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ และเรื่องของสุขภาพและเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะ เมื่อสักครู่เรือนอริสมัยขอเสริมอีกสักนิดนึงนะสำหรับคนวันอาทิตย์ท่านใดที่มีคดีความมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้มาไกล่เกลี่ยกันในเดือนมีนาคม มีเกณฑ์ที่คนวันอาทิตย์จะชนะนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ ต่อนะเรามาต่อกันที่เรือนมรณะนะคะ ขอพูดถึงเรื่องของสุขภาพก่อนเลยค่ะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะปวดเนื้อปวดข้อปวดเข่า ปวดตามร่างกาย ปวดกล้ามเนื้อประมาณนี้นะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีบางทีออกกำลังกายหักโหมมากเกินไป ก็ไม่เป็นผลดีทำให้เอ็นข้อเข่าเสื่อมทำให้เอ็นตรงส่วนบริเวณอื่นๆเนี่ยเกิดการฉีกขาดก็เป็นไปได้นะคะ อยากจะให้ดูดีๆนะ ส่วนเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนั้น ในเดือนมีนาคมนี้ยังไม่ค่อยเด่นชัดเท่าที่ควรค่ะ ก็อาจจะต้องรอดูเดือนถัดไปนะสำหรับใครที่รอคอยข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่รอการยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือกำลังจะย้ายสาขาอะไรนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ค่ะต่อมาเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ขอพูดถึงคนมีคู่ก่อนเลยนะ คนมีคู่ที่เป็นคนวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะทะเลาะ มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหา ต้องพยายามประคับประคอง มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ และถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาแล้วเนี่ย อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าให้รีบเคลียร์ ให้รีบจบปัญหานี้ซะถ้าไม่จบให้เร็วนะคะ มันจะบานปลายต่อเนื่องไปอีกยาวไกลเลยค่ะ มีการขุดเรื่องเก่ามาพูดคุยนะคะสำหรับคนมีคู่นะ มีการเอาเรื่องเก่าๆนำมาทะเลาะใหม่เนี่ย มีการมารีเมคอย่างนี้ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดี ถ้ามีอะไรที่ขัดข้องใจ ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันต้องรีบเคลียร์ ต้องรีบแก้ปัญหาค่ะ ส่วนคนโสดล่ะ ชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในเดือนนี้อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าคนวันอาทิตย์คุณมีเกณฑ์ที่จะไปถูกใจใครเขาสักคนหนึ่งอ่ะ และต้องระมัดระวังให้ดีว่าคนที่คุณไปชอบนั้นอ่ะเขาโสดหรือเปล่า อาจจะไปโดนคนที่เขามีแฟนหรือคนที่เขามีคู่อยู่แล้วนะคะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นไปในแนวโน้มที่คุณอาจจะไปชอบแฟนคนอื่นเนี่ยต้องระมัดระวังเลย ใจอ่อนไหวได้ง่ายมากเลยนะคะ และมีแนวโน้มที่คนโสดจะได้เจอกับคนหน้าเด็ก จะได้เจอกับคนอ่อนวัยกว่า มีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คร่าวๆเท่านี้นะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงๆรวยๆปังๆกันทั่วหน้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ